คือฝนตกนี่นะพี่เทน
ทำเป็นฝนตกแบบเอาฉีดขึ้นข้างบน
ระวังถือสายไฟนะครับ สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุมองสุบอน สบายดี
สบายดีป่ะลืม
ทำดีๆทำดีๆทำดีๆเอาไก่แท้ๆ
สายพัด
เอาสบายดีไหมลูกสวัสดีครับ หนูน้อย หนูน้ำสวัสดีค่ะ เอ้าเก่ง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  มาเนี่ยมาหดดอกไม้เนี่ย ฮะ เดี๋ยวมายืนหดจับดีแล้วเนี่ยดอกไม้มันจะเหี่ยวเลยนี่ มันได้กระป๋อมเนี่ยบ่นะกระป๋อมเนี่ยนะมันหนาวนะ มีหัวกระป๋อมพี่น้องเนี่ย
บ่เห็น
นั่นน่ะน้ำไม้นะเห็นบ่ มันอยู่ในไม้นะ
ไหนอะไม่สีเบิ่ง
นั่นกิ้งกานะกิ้งกาน้อย
ก็บ่เห็น
ใส่ล่ะ
กิ้งปลอมน้อย
ไม่ใช่ที่บอก
อันนี้นั่นนั่นน้ำไม้ซักดีนั่นเด่น
อ๋อนี่นี่นี่
เออนั่นเนี่ยเห็นบ่มันขยับลงเลยนะ
นี่นี่ของพี่นะนี่
พี่เรียนสารน้ำเข้าตาหนู
เฮ้ยระวังน้ำเข้าหูลูก
น้ำเข้าหูหนูด้วย
นะระวังด้วย
เมื่อวานหนูก็ได้เล่นอย่างนี้แต่พี่เทนไม่ได้เล่น
โอ้ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ระวังเจ็บระวังเจ็บ
ขอพี่เทนขอ
สนุกเลยพูด เถอะ
ไป
บ่ทันได้ฮอดสงกรานต์หักพากันเล่นสงกรานต์แหละ ระวังสายมันพับเด้อพี่เทนเด้อหนูน้อยถูบ้านลูก
ไม่ได้ตีก็ตาย
น้อยน้อย
ไปได้ไหม
ถูบ้านถูบ้าน
วินถูเพื่อนไอ้
ถูเฮือนถูเฮือนเร็วๆกลับ
กวาดที่ใช้ที่กวาด
เออน้องน้ำไปพบกวาด ไปไป
นะเอ็งเอ็งเอ็งพุกไปเรื่อยแถวเนี้ย
อ่ะกวาดกวาดกวาดเออพี่เทนเป็นคนฉีดโอ้ เออเออเออโอ้ยเก่งเถอะดิบาทนี่ อ้ายเป็นผู้ฉีดน้องเป็นคนถู ผู้หนึงก็เป็นคนกวาดน้ำ
ถูรอดถูรอด
เก่งอันนี้เนาะ
แม่งอื้อ
โอ้เก่ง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  เอาไอเทนคือสโลปเป็ดเลยนะ
ฉีด
แล้วเข้าในบ้านเนี่ย พี่เทน
อร่อย
ม่วนเออมันถืออ้ายนะร้อยเฮ็ดเฮ็ดถูจับดีถูจับดี มันถืออ้ายนะ
ฮะ
ถูจับดีถูจับดี
ลงไปนี่ลาย
โอ้ระวังลื่นล้มเด้อนี่เด้อ มันมื่นเด้อนี่
ไม่รู้ลื่นตกบันไดไปแล้ว
น่านระวังนะ นั่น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 
เหี้ย
โอ้ เอาเอาใจ ปีออกชะเนาะ โอ้ย
มีเลี้ยงตัวนี้ด้วย
ระวังมันเข้าข้างในนะพี่เทน
ไปแล้ว
ค่ะ <laughs>
มีน้ำตรงนี้มดเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
เอาเช็ดน้องตกเลย โอ้ย
ฉีดฉีดฉีด
โอ้
น้ำอ่ะเอ็งก็ไม่คนฉีดมา
น้องน้ำตาแดงนะน้ำเข้าตานะ บ่หนาวบ่
น้ำเอ็งเป็นคนฉีดน้ำ มา
เช็ด สไลด์ล่มแท้ๆ นั่นก็มาแต่เอาซินให้แม่นุ่น้อยพี่น้องเอ้ยเจ๊เจ๊ ขาย ตกเงินซะเนาะ ม่วนเบิ่ง แม่นุ่น้อยเพิ่นเอาซินไปแปลงพี่น้องเอ้ย ล้อมเข่าหูอ้ายลูกล้อมเข่าหูล้อมเข่าหู เสียงขับบ้านได้สามแสบนะ มาเจอกันเมื่อใดโอ้โห เสียงขับบ้านพี่น้องเอ้ย นี่หนูนะมาลดทางนี้ลูก มาหดทางนี้ มาหดน้ำดอกไม้ทางนี้เอาเจ๊เจ๊ เออหดน้ำดอกหดน้ำดอกไม้ ให้มันสวยๆจ้ะ
มาไม่บังของเรา
แต่มีคนลดแล้วนี่
ฮะ
แต่มีคนลดแล้วนี่
นี่ทางนี้ยังไม่มีใครหดเลย
โอ้ไปตรงนั้นด้วย
ยังไม่มีใครหดน้ำ ดอกไม้ทางนี้เลย
โอ้ไปสูงมาก ก็ไอ้นี่คอยตัดไว้ นะคอยไอ้นี่คอยตัดไว้นะ
อ้าวระวัง ระวังเนี่ยนะพี่เทนระวังเนี่ยนะ โมเมนเจ็บแล้วบ่นะ ฮะ
ไอ้น้ำมาฉีดตรงนี้หน่อย
ระวังน้ำเข้าหูเด้อหนูเอ้ย
ฉีดแล้ว
มาแต่เอาสินให้แม่หนูน้อยอยู่บ้านนะบอพี่น้องเอ้ย ไปยิบให้เพื่อนหลายมือเลยแหละ
ตรงนี้เร็วเนี่ย โดนสิจะโดน ไป
ถูดีๆถูดีๆลูกเอา
ขึ้น
มาเถอะ เอากวาดดีๆกวาดดีๆโอ้เก่ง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 
มาเข้าไปเลย
เอา เช็ดเลยเลย
ออกไม่ออกออกออกไม่ออกออก
เช็ดตกบันได มาหามกันถลายมาแต่ไกลๆดิ สไลด์มาแต่ไกลๆนู่น สไลด์มาตั้งแต่นู่นพ่อเออ เอาญาติกันแล้วบัดนี้ ระวังล้มเด้อ
ยังไม่ได้เลย
ระวังล้มนะ สามคน10คนพี่น้องเอ้ย3คนนะระวังระวังเข่าหูน้องระวังเข่าหูน้อง
ออกตัวนี้
นั่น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  พูดพูดพูดเอ้าระวังบ่ได้ยังผมเปียกบัดล้อมถือดอกไฟเด้อพี่เทนโอ้ตะเบาก็สิเปียกแล้วนี่ เออไฟช็อตได้ไง
มากวาดดูนี่ยนะ
ระวังเราอย่าเฮ็ดนั่นนะลูกมันสิเข้าตาไอ้
นับถึง10นับถึง
อากาศยามแรงๆพี่เด้อเอ้ยฮ้อนแดด แดดโพดแดดโพ เพิ่งไปได้เรื่องม่วงสิสุกนี่เนาะ เย่ คือสิเข้าแกนเบิดเลยแหละพี่น้องเอ้ย หมกม่วงก็ได้ คือสิเข้าแกนเบิดเลยละ
ไปกับเจ้าเอามานะเอาเจ้ามานั่ง
อ้าวตัดภาพมาทางนี้พี่น้อง
สบายดี
ยังมาหาม เร็วๆอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อเร็วๆ ใช้อีตาเติ้ลนี่เอ๊ะ เด้อ เด้อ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 
สายสิญจน์ใหม่อาบน้ำ
วายวายวาย ฮะอาบน้ำหน่อยสิอาบน้ำ
มันในสายยางสบายนี่ขนาดนั้น
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวบอกไปมา
เคยไงเพิ่นซ่อม เตียงพี่น้องหรือว่าแค่
เพื่อนเอง
แค่เรียกอะไรเตียงแค่
เร็วนี่
อาบน้ำลูกอาบน้ำ ไป
โอ้แต่ละคนผมเอ้า
บอบอบอ อาบห้องน้ำเลย
ไอ้ห้องน้ำเร็วๆ <laughs> เปลี่ยนเสื้อผ้าเด้อ
จะไปทางไหน ไปเที่ยว
ผูกแขนให้ ผูกแขน
กลับบ้านกับพ่อมานิมินอ่ะ
มีผ้าผูกแขนหรือเปล่า
เบื่อแล้วไม่มีเงินเลี้ยงนมมาแล้ว
น่าน่าน่าจะนม
มันน้ำอ้วนป่ะ
<laughs>
มืออะไรทาง
โอ้ยเวลาสิอาบน้ำให้ลูกชายแล้วพี่น้องทั้งนี้
ภาระหน้าที่แต่ละ
บ่ได้อันนะบ่ปลาบ่ได้ตายบ่เอามานะ
ตายสาม
โอ้
ตายสามตัว
โอ้ยมันห่อน
ไว้กินไม่ได้นะป้าก็ได้
แม่นป้าเอ้ย พี่นกก็กำลังสนุกเลย กำลังมัน
จ้า
เข้าที่เลยเนาะ
กำลังได้ที่
จ้า
โอ้ยภาษา ขัดจังหวะหน่อยหนึ่งเพิ่นว่า ขัดจังหวะเนี่ยจักหน่อย
มันปล่อยกิน
พลาเนาะพี่นกเนาะสงกรานต์เนาะ
เดี๋ยวรองวดหน้า
แล้วเป็นสงกรานต์เราได้หวานอีก
สงกรานต์ ฮะ
ก่อนสงกรานต์
เอา <laughs> พากันเว่ากันได้สงกรานต์ที่ลงไปเผากินอยู่กระท่อมเลย
เขาจะวางแผนแล้วบ่าเนาะ
อุตส่าห์วางแผนมาแล้ว
เราไปโลดสถานสามเคยชุนั่น
น่ะเพราะพวกเขาไม่อยู่แล้ว
เอา
พวกเขาจะไปนั่นคือบอกเขาจะไป แต่ว่าไป เล่นสวนน้ำ
เอาไปไปไปเลยไปเราไป
เราก็ไปวานแหอยู่ที่นั่นเลย
ใครเปิดหน้ามานี่บ่
วานแห
คือตกใจกันแล้วเหี่ยวประคำ
<laughs>
เขาไปสวนน้ำเราก็ไปเล่นทางนี้เลย
จุด กับผัวเจ้าแล้วเปิด
ตกใจเลยของว่าเหี่ยวประคำกูเลย
<laughs> ผัวเปิดน้ำใจเมียพี่น้องเอ้ย แต่หัวครับ
เดี๋ยวเบิ่งหัวคือว่ามันได้จังพ่อ
เออเขาเจ้าไปลินสวนน้ำเฮากัไปเผาป่าอยู่น้องเนาะสามเขยเฮาโอ้ยแจ๋วเป็นยัง
ใช่เพราะว่าเขา เห็นเขาบอกว่าเขาจะไปค้างที่นั่นนี่ไปสวนน้ำอ่ะ
นะครับ หาเก๊กห้วยไปจักเล็กจักน้อยเนาะพอได้แกล้มโอ้ย
ง่ายดอกสามกระป๋อง
สุดยอดเลยสามป๋อง
ก็ไปสวนน้ำ ก็เสร็จเราแหละพอดีเลย
เออพอดี
แกส่งภาษามาเลย
ข้าน่ะคิวยาวเด้อ11ฮอด 17
สามป๋อง โดย ปลาตัว11 12 13 14 15 16 17ทิศอันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งพอดีพี่น้องเอ้ย
ไปไหน
สงกรานต์10 มื้อ
ปลาตัว
เจ้าได้จังมือ
สงกรานต์10มื้อนะเพิ่นขอ7พูน11ฮอด17ว่าซั่นปลาตีโถพี่น้องเอ้ย เกินคาราเบล ค่ำเลยสี่มื้อเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้
ใครมีลูกก็เอาลูกใครมีหลานก็เอาหลาน
โดยขน้อย เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยอำลาพระจากไปเพียงเท่านี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกปล่อยสุขสุขคนสุมงสุบอนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง
สงกรานต์ดอก
กันไม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สำบายดี